สวัสดีครับ วันนี้วันที่ ห้า ธันวาคมนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านหวย Channel นะครับ คลิปนี้เหมาะสำหรับท่านที่มีอายุตั้งแต่ สิบแปด ปีขึ้นไปเท่านั้นนะครับ คลิปนี้เป็นการปฏิวัติ ปฏิวัติคือเปลี่ยนแปลงนะฮะ ครั้งใหญ่นะฮะ ในการทำชุดโต๊ดกับชุดเต็งนะครับ ครับ ทางเรียกปฏิวัติก็คือเปลี่ยนแปลงโดย <coughs> วิธีการทำโดยสิ้นเชิงนะครับ ก็แต่ก็ยังใช้สูตรอยู่นะ ก็ผมจะทำเป็นในชุดโต๊ดเป็นสองกรณีนะครับ สองเคสด้วยกันนะครับ เป็นสองกรณีนะครับ <coughs> ชุดโต๊ดก็เวลาจะเล่นต้องเล่นทั้งสองกรณีครับ รวมกันแล้วก็ประมาณเจ็ดสิบชุดนะฮะ คราวนี้ใน อี พี ที่แล้วนะ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ถามว่าเล่นได้ก็ได้นะฮะ แต่อันนั้นจะน้อยกว่านี้นะฮะ น้อยกว่านี้ อ่า อันนี้มาก มากไปอีกหน่อยนะครับ แต่โอกาสถูกมากกว่านะครับ ผมได้ตรวจสอบในปีนี้นะครับ ตั้งแต่มกราหกสี่มาเป็นต้นมานะครับ จนถึงงวดที่แล้วนะฮะ งวดวันที่หนึ่ง หนึ่งธันวานะครับก็เหลืออีกสองงวดก็ผ่านไปแล้ว ยี่สิบสอง งวดนะครับ ปรากฏด้วยวิธีนี้นะครับ ยี่สิบสอง งวด ผิดไปหกงวดนะฮะ ก็ถูกสิบหกนะครับ ถูกสิบหก อ่า อันนี้ชุดโต๊ดนี่นะครับ มันก็รวมกันทั้งสองกรณีนะครับ คือชุดหนึ่งชุดสอง ท่านต้องเล่นทั้งสองชุดนะครับ อันนี้จากชุดโต๊ดชุดหนึ่งชุดสอง ผมก็จะเปลี่ยนปรับเป็นชุดตรงนะครับ เอาชุดหนึ่งมาปรับเป็นชุดตรง ชุดสองไปปรับเป็นชุดตรง ถ้าโต๊ดถูก ถ้าโต๊ดถูก ตัวตรงย่อมถูกแน่นอนนะครับ ก็จะลองมาให้ดูนะครับ ถ้าใครยังไม่เชื่อก็ให้ลองดูสองงวดนี้นะ รับรองด้วยวิธีนี้นะครับ สมหวังแน่นอนนะครับ ในงวดวันที่ สิบหก ธันวาคมที่จะถึงนี้นะครับ ชุดโต๊ดชุดหนึ่งมี สี่สิบสี่ ชุดนะครับ ชุดที่สองมี ยี่สิบหก ชุดนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เจ็ดสิบ มั่ง เจ็ดสิบ กว่ามั่งนะครับ ก็มันเลขตัวเลขมันจะไม่แน่นอนเท่ากันทุกงวดนะครับ <coughs> นี่ชุดโต๊ดเหล่านี้นะได้ถูกตัดไปบ้างแล้วนะฮะ ถ้าท่านคิดว่ามันยังมากไปนะครับ ก็ไปตัดเอาเองนะครับ ผมก็ตัดให้ได้แค่นี้เพื่อต้องการให้มันถูกถูกจำนวนมากนะครับ ขอย้ำอีกครั้งนะ ได้ตรวจสอบในปีนี้ดูนะ ด้วยวิธีการปฏิวัติอันนี้นะครับ ยี่สิบสอง งวดที่ผ่านมานะฮะ ยังเหลืออีกสองงวดของเดือนในปีนี้นะครับ ยี่สิบสอง งวดที่ผ่านมานะ ถูกไป สิบหก งวดนะครับ ผิดไปแค่หกงวดนะครับ อ่าเมื่อโต๊ดถูกโต๊ดแล้วเอาโต๊ดไปทำเต็งนะครับ ไปทำเต็ง ตัวเต็งย่อมได้เยอะเยอะ เยอะตัวด้วยนะฮะแล้วมันก็จะถูกเหมือนกันนะครับ ก็จะลองลองให้ดูชุดโต๊ดงวดวันที่สิบหกธันวาที่จะถึงนี้ในชุดที่หนึ่งก่อน นะครับ เอาไปเล่นได้เลยครับคิดว่าน่าจะถูกนะน่าจะถูก แต่ก็เรียนให้ทราบแล้วมันมีผิดบ้างแต่ผิดน้อยนะฮะ ก็ ยี่สิบสองงวดถูกสิบหกงวดก็ถือว่าเปอร์เซ็นต์ค่อนข้างสูงนะเดี๋ยวผมลองคิดเปอร์เซ็นต์ดูทีนะ สิบหก ถูกสิบหกงวดใช่ไหมครับ คิดเปอร์เซ็นต์แล้วถูกเป็น เจ็ดสิบสองจุดเจ็ดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ เจ็ดสิบสองจุดเจ็ดสองเปอร์เซ็นต์ เกือบก็เกือบเกือบสามในสี่นะเกือบสามในสี่ ก็ถูก สิบงวดก็ถูกประมาณเจ็ด เจ็ดงวดกว่านะครับ <coughs> อันนี้คือชุดโต๊ดในชุดที่หนึ่งนะครับ ต่อไปให้ดูในชุดที่สองนะครับท่านต้องเล่นทั้งสองชุดนะ รวมกันแล้วเจ็ดสิบหางถ้าเล่นในเว็บไซต์มันจ่ายเจ็ดสิบห้าบาทนะครับ มันรวมแล้วได้เจ็ดสิบถ้าถูกก็จะได้แปดสิบบาทนะครับ แต่ถ้าท่านเล่นข้างนอกเขาจ่ายร้อยหนึ่งนะฮะถ้าได้ในลดยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะ มันก็จะเหลือสี่สิบกว่าบาทนะครับ ก็จะเหลือสี่สิบกว่าบาท <coughs> ก็เอาไปเล่นได้เลยฮะมั่นใจนะ รับรองว่าด้วยวิธีการนี้นะปีหน้า ปีหน้า รวยแน่ๆนะฮะ มีโอกาสถูกเยอะนะครับถูกสูง ต่อไปให้ดูชุดสองนะครับชุดสอง ท่านต้องเล่นทั้งสองชุดนะย้ำนะต้องเล่นทั้งสองชุดนะถ้าท่านเล่นโต๊ดก็เล่นทั้งสองชุด ถ้าท่านเล่นเต็งก็เล่นทั้งสองชุดนะครับถ้าโต๊ดถูกเต็งก็ต้องถูกนะ ชุดสองก็จะน้อยหน่อยนะครับ ชุดสองมียี่สิบหกนะฮะ รวมกันแล้วก็เจ็ดสิบนะครับรวมไปแล้วเจ็ดสิบชุดนะครับ นะครับรวมแล้วเจ็ดสิบชุดอันนี้รวมเบิ้ลด้วยนะฮะรวมเบิ้ลถ้าตัดเบิ้ลก็จะเหลือน้อยนะครับ อันนี้เราก็ไม่รู้มันจะออกเบิ้ลหรือออกไม่เบิ้ลนะครับ ก็เอารวมเบิ้ลเอาไว้ก่อนนะครับ คิดว่าในเจ็ดสิบชุดหรือเจ็ดสิบห้าชุดเนี่ยมันก็ต้องมีกำไรอยู่แล้วนะครับ แล้วโอกาสถูกได้เรียนให้ทราบแล้วเจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะด้วยวิธีนี้นะครับ <coughs> ก็อันนี้ก็เป็นชุดที่สองนะครับชุดที่สอง ย้ำอีกครั้งท่านต้องเล่นทั้งสองชุดนะฮะ ชุดแรกเมื่อกี้ก็ก๊อปปี้เอาไว้นะครับเล่นเลยนะไปเล่นเลย นะครับ ผมจะใช้วิธีนี้ในปีหกห้านะฮะไม่เปลี่ยนแล้วนะครับไม่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะครับ เอาวิธีนี้แหละมันดีที่สุดแล้วนะครับ เราได้ปฏิวัติวิธีกรรมการทำนะการการวิเคราะห์ นะครับ มันจะมากหน่อยนะฮะ เลขนี้ถูกตัดไปแล้วนะฮะโดยใช้ตัวตัวตัวตัดมาตัดนะฮะ นะครับ แต่ถ้าว่าถ้าจะทำให้น้อยกว่านี้ท่านก็ต้องไปหาตัดเองแล้วครับ มีหลายมีบางคนบอกว่าโอ้เลขเลขเยอะนะครับเลขเยอะ สำหรับคนรวยไม่ใช่ไม่ใช่ฮะ คนจนยิ่งจะเร่งต้องเร่งเยอะๆเพื่อไม่ให้ผิดนะ ครับ ก็ถ้าท่านคิดว่ามันเยอะก็อย่าไปเล่นนะก็ไปเอาเลข ของอะไรนะ คนที่ดังๆนะเจ๊ฟองเบียร์เจ๊น้ำหนึ่งอะไรนะเอาเข้าไปเล่นกันแล้วกันนะครับ อันนี้ก็ดูไปเล่นๆอันไหนมันตรงก็เอาเนาะ เพราะนั้นท่านไม่ต้องบ่นว่าเลขเยอะผมทำได้เท่านี้แหละครับมันเยอะแน่ๆได้เรียนให้ทราบแล้วเยอะแน่ๆนะ แต่ถ้าว่าในความเยอะในความมากนี้โอกาสถูกสูงแล้วก็ มันก็ยังมีกำไรอยู่ดียังไงก็มีกำไรอยู่ดี ได้เรียนให้ทราบแล้วผมลองทำในปีหกสี่ดูนะครับ ก็ยี่สิบสองงวดที่ผ่านมาเหลืออีกสองงวดนะฮะถูกไปแล้วสิบหกงวด ผิดไปหกงวดนะครับผิดหกงวด ส่วนในปีก่อนๆนี้ก็ถูกมากขนาดนี้แหละฮะ เจ็ดแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเคนะครับตอนนี้ผมจะเปลี่ยนชุดโต๊ดเป็นชุดเต็งใครที่ชอบชุดเต็งได้เงินเยอะๆในเว็บไซต์มันจ่าย <coughs> ในเว็บไซต์เนี่ยเขาจ่ายถึงบาทละเก้าร้อยนะครับ แต่ข้อเท็จจริงแล้วเนี่ยพอเปิดเว็บขึ้นมาเนี่ยมันมีแต่ตัวอั้นแดงไปหมดเดี๋ยวนี้เจ้ามือมันฉลาดนะ มันไม่ฉลาดแต่มันเอาเปรียบคนนะ มันก็ไปถึงก็อั้นไว้ก่อนนะฮะ ไอ้เว็บที่บอกว่าจ่ายสูงสุดจ่ายเก้าร้อย เก้าร้อยห้าสิบพอเปิดเข้าไปจริงก็เหลือห้าร้อยบ้างเจ็ดร้อยบ้างแปดร้อยบ้างนะครับ อันไหนมันนึกจะอั้นมันก็อั้นนะครับ เอาเปรียบเรานะครับ พวกนี้ใช้ไม่ได้นะครับเอาเปรียบเราแต่เราก็ไม่รู้จะทำไงนะ <laughs> เราต้องต้องหาเงินนะตอนนี้มาจากชุดที่หนึ่งมาทำชุดเต็งได้ ดังนี้นะครับ ถ้าโต๊ะชุดหนึ่งถูกชุดเต็งย่อมถูกในชุดหนึ่งแน่นอนนะครับ ชุดที่หนึ่งเนี่ยมาทำเป็นเต็งได้สองร้อยสิบสามชุด สมมุติว่ามันจ่ายแปดร้อยสูงสุดนะแปดร้อย นะครับ เดี๋ยวจะมีชุดสองนี่นะฮะ ชุดสองรวมกันเท่าไหร่นะดู อันนี้ก็ copy ไว้ก่อนนะถ้าท่าน แล้วแต่ท่านเลือกเอาท่านจะเลือกเต็งหรือเล่นโต๊ะก็ได้นะ เพราะถ้าเต็งมันถูกเอ้ยโต๊ะมันถูกเต็งมันก็ถูกนะ นี่ในกรณีในกรณีหนึ่งนะ ในกรณีชุดหนึ่งเอามาทำชุดเต็งได้สองร้อยสิบสามชุดนะครับ ต่อไปชุดสองนะครับชุดสองโต๊ดชุดสองเมื่อกี้นี้เอามาทำเป็นชุดเต็งนะครับ ถ้าท่านเต็งถ้าเล่นท่านเต็งท่านก็ต้องเล่นทั้งสองชุดนะฮะ ชุดสองเมื่อกี้นี้ยี่สิบหกหางนะครับ เอามาทำเป็นชุดเต็งได้ หนึ่งร้อยยี่สิบหางนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบหาง รวมกับสองร้อยสิบสาม รวมกับสองร้อยสิบสามก็เป็นสามร้อยสามสิบสาม สามร้อยสามสิบสามนี่ถ้าเจ้ามือข้างนอกจ่ายห้าร้อยได้ลด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เล่นได้ไหมได้นะครับ สมมติท่านเล่นไปตัวละสิบบาทนะสามร้อยสามสิบสามก็ สามพันสามร้อยสิบได้ห้าร้อยได้ลดเปอร์เซ็นต์อีกนะครับ ก็ยังมีกำไรอยู่ดีนะครับ ผิดถูกเยอะแน่นอนนะ ถูกเกิน หกสิบเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับรับประกัน ครับ คราวนี้เอาเนี่ยเอาเอาจริงๆแล้วนะก็ ผมพยายาม <coughs> ที่จะคิดค้นวิธีการใหม่ๆ นะ เพื่อนำมาใช้นะครับ อันนี้ก็คือชุดโต๊ะชุดแต่งงวดวันที่สิบหกธันวาคมนี้นะครับ ตอนนี้เพื่อจะให้เข้าใจผมจะให้ดูย้อนหลังงวดที่แล้วงวดที่แล้วออกสองห้าแปดใช่ไหมฮะ ผมก็ทำวิธีเดียวกันนี้นะฮะผมจะลองให้ดูงวดวันที่หนึ่ง ธันวาคมนะฮะที่ออกสองห้าแปดนะครับ เอามาพูดชุดโต๊ดกันก่อนนะ เอาไปถือไว้ไหนแล้ว อ่าชุดโต๊ดนะฮะชุดที่หนึ่งนะครับ ชุดโต๊ดชุดที่หนึ่งห้าสิบชุดนะครับ งวดวันที่หนึ่ง งวดที่ผ่านมานะออกสองห้าแปดนะครับ ก็ถูกโต๊ดนะครับ พอดีมันเรียงจากน้อยไปหามากมันก็ถูกตรงด้วยนะสองห้าแปด เดี๋ยวตรงเราไปว่าอีกทีนะ อันนี้เป็นชุดที่หนึ่งนะ เมื่อชุดที่หนึ่งถูกชุดที่สองมันก็ไม่ถูกนะ ทีนี้งวดวันที่หนึ่งชุดที่สอง ฮะชุดที่หนึ่งได้โต๊ดห้าสิบชุดชุดที่สองได้โต๊ดอีกยี่สิบเจ็ดชุด รวมกันแล้วก็เป็นเจ็ดสิบเจ็ดชุดเนี่ย เจ็ดสิบเจ็ดชุด ถามว่าในเว็บจ่ายหนึ่งร้อยห้าสิบนะ มันก็ยังเหลือเจ็ดสิบสามนะครับยังเหลือเจ็ดสิบสามบาทถ้าเล่นตัวละบาทนะ ครับ อันนี้ชุดโต๊ดนะครับชุดโต๊ด ในกรณีที่หนึ่งได้ห้าสิบชุดกรณีที่สองได้ยี่สิบเจ็ดชุดรวมไปแล้วเราต้องเล่นสองกรณีนะ รวมเป็นเจ็ดสิบเจ็ดชุดนะครับ มากกว่าคลิปที่หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดอันนั้นก็ใช้ได้นะฮะแต่อันนั้นจะผิดมากกว่านะอันนี้จะถูกมากกว่านะครับ อันนี้มาดูชุดเต็งนะครับชุดเต็งในกรณีที่หนึ่งนะครับ โต๊ะชุดหนึ่งนะครับโต๊ะชุดหนึ่งเราได้ห้าสิบชุด มาทำเป็นชุดเต็งได้ดังนี้ครับ ทำเป็นชุดเต็งได้ ทั้งหมดเท่าไหร่ <coughs> ทำเป็นชุดเต็งได้สองร้อยสี่สิบเก้าหางนะครับสองร้อยสี่สิบเก้าหาง เมื่อโต๊ะชุดหนึ่งถูกนะชุดเต็งชุดนี้ก็ย่อมจะถูกฮะ เพราะเราไม่ตัดอะไรอีกแล้วนะฮะ ออกสองห้าแปดนะครับสองห้าแปด อันนี้ชุดเต็งชุดที่สองนะทำไปมาจากชุดโต๊ะชุดที่สองนะครับ ชุดที่สองจะได้เลขน้อยกว่านะ ก็จะเอามาทำได้ ยี่สิบเจ็ดชุดเมื่อกี้นะเอามาทำได้ ชุดตรงๆนะฮะตรงๆเต็งสองร้อยยี่สิบเก้าชุดนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าชุด ครับ รวมกับ รวมกับเมื่อกี้สองร้อยเท่าไหร่นะ ชุดเต็งนะ สองร้อยสี่สิบเก้านะครับ ชุดหนึ่งทำได้สองร้อยสี่สิบเก้าชุดสองได้ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้ารวมกันแล้วได้สามร้อยเจ็ดสิบแปด ในเว็บจ่ายขั้นจ่ายขั้นต่ำแปดร้อยได้กำไรก็สี่ร้อยกว่านะเกือบห้าร้อยนะ โอเคนะครับจากชุดโต๊ดแปลงมาเป็นชุดเต็งนะครับ เข้าโปรแกรมแปลงมาเป็นชุดเต็งก็ได้อย่างว่านะ เราจะใช้วิธีนี้นะฮะได้ปฏิวัติแล้วนะครับ คือเปลี่ยนแปลง วิธีทำโดยสิ้นเชิงนะครับ แต่ก็ยังอาศัยสูตรอยู่นะอาศัยสูตรอยู่ มีบางงวดที่สูตรมันผิดนะครับมันจะผิดอย่างปีที่แล้ว ผิดสูตรไปสองงวดแล้วก็ ตัวตัวตัดผิดไปสอง สูตรผิดไปสามงวดตัวตัดผิดไปสามงวดปีแล้วนะปีหกสี่ไม่ใช่ปีที่แล้วปีนี้นะ ที่ให้ดูในชุดแรกนะครับ อันนี้ในงวดที่แล้วนะครับ <coughs> ชุดเต็งทำจากโต๊ะชุดสอง นะครับ อันนี้ชุดเต็งนะครับทำจากโต๊ะชุดหนึ่งนะครับจะให้ดูอีกครั้งนะครับเอา ให้ดูโต๊ะชุดหนึ่งงวดวันที่สิบหกที่จะถึงนี้นะครับ ถ้าท่านเลือกเล่นโต๊ะก็เล่นชุดหนึ่งกับชุดสองนะครับโต๊ะชุดหนึ่งชุดสอง สี่สิบสี่บวกยี่สิบหกเป็นเจ็ดสิบ เจ็ดสิบหางนี่มีกำไรแน่นอนนะฮะเพราะมันจ่ายร้อยห้าสิบนะครับ ชุดโต๊ะก็ดีไปอย่างมีตัวอั้นน้อยนะฮะไม่เหมือนชุดเต็งอั้นเต็มกระดานเลยครับ ชุดโต๊ะคนเล่นน้อยไง คนไปเล่นเต็งน้ำมากกว่านะครับเพราะนั้นเลขอั้นจึงเยอะ ชุดเต็งก็ชุดโต๊ะก็มีอั้นเหมือนกันนะ มีอั้นเหมือนกันแต่ก็น้อยนะ ถ้าท่านเล่นชุดโต๊ะก็ต้องเล่นทั้งสองชุดคือชุดหนึ่งชุดสองนะครับงวดวันที่สิบหกนะครับ นี่ชุดสองนะครับ อันนี้จากชุดหนึ่งเปลี่ยนเป็นชุดเต็งย้ำอีกครั้งนะฮะ ชุดหนึ่งเปลี่ยนเป็นชุดเต็งได้สองร้อยสิบสามชุดดังนี้นะครับ ถ้าท่านเครื่องมีปรินเตอร์ท่านก็ Copy ในโทรศัพท์ไว้แล้วก็ปริ้นออกมานะครับ หรือไม่ก็ต้องไปนั่งลอก ก็ไปนั่งคัดเอานะครับ ท่านจะตัดให้น้อยกว่านี้ก็ไปคัดเอา สมมุติท่านชอบเลขเจ็ดนะท่านก็ไปดูเฉพาะมีเลขเจ็ดก็แล้วกันนะครับ ทั้งโต๊ะทั้งเต็งนะครับ ตอนนี้จากโต๊ะชุดสองนะครับ เปลี่ยนมาเป็นชุดเต็งเมื่อกี้อยู่ไหนละ <laughs> อ่าในนี้โต๊ะชุดสองเปลี่ยนมาเป็นชุดเต็ง งวดวันที่สิบหกนะครับได้ หนึ่งร้อยยี่สิบชุดนะครับรวมทั้งหมดสาม สาม สาม สามร้อยสามสิบสามชุดนะครับเต็ง งวดวันที่สิบหก ธันวาคม โอเคครับถูกแน่ๆนะถูกแน่นอน อ่าผมจะทำวิดีโอเฉพาะ น่าจะ อีกสองอีกอีกอีกงวดหนึ่งฮะงวดหน้างวดวันที่สามสิบธันวา นะครับ จะทำให้อีกงวดหนึ่งครับ อันนี้ถ้าใครอยากติดตามก็ต้องเข้าในกลุ่มนะ โอเคนะครับก็ขอให้ทุกคนโชคดีในงวดวันที่สิบหกธันวานะครับขอให้มีเงินใช้เล่นไปเลยครับมีเงินใช้แน่ๆนะครับ สำหรับปีใหม่นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับด้วยความปรารถนาดีจากบ้านหวย Channel